เรามาอัปเดตงานรอบเที่ยงกันหน่อยนะครับ คันนี้นะฮะก็จะมีการติดตั้ง เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ติดตั้งเบรกมือเข้าไปนะฮะ เนื่องจากเพลาลอยของลูกค้านั้นไม่มีเบรกมือมานะฮะ ก็ จะใช้งานลำบากนะครับ เราก็ติดตั้งเบรกมือเข้าไปได้นะครับโดยใช้เบรกมือแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง เอ บี เอส นะครับ ถ้าไม่มี เอ บี เอส เราก็สามารถติดตั้ง เอ บี เอส เข้าไปได้นะครับ เราต้องเจาะรูทำ เอ บี เอส ใส่เข้ามานะครับ เพื่อจะให้เพลาลอยนั้นมีเบรกมือแล้วก็มี เอ บี เอส นะครับ คันนี้เป็นเพลาลอยใช้เฟืองเดิมนะฮะ ลูกค้าวางเพลามาแล้ว แต่ว่าไม่มีเบรกมือ ไม่มี เอ บี เอส ใช้งานลำบาก และที่สำคัญคือไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ ซึ่งไฟ เอ บี เอส โชว์เนี่ยก็จะวิ่งลำบากนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราติดตั้ง เอ บี เอส ใส่เข้าไปนะครับ สาย เอ บี เอส อยู่บนรถ สาย เอ บี เอส คันนี้มาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะ เจ็ดร้อย กว่ากิโลนะครับ วิ่งมาทำรถกับเรา โอ้ ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมนะฮะ เจาะรูนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะติดตั้ง เอ บี เอส ใส่เข้าไปนะครับ ระบบ เอ บี เอส จะได้สมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็น่าจะส่งงานเย็นนี้ได้ ก็ทำเกี่ยวกับเรื่อง ซ่อมปลายเพลาให้ใหม่นะครับ ซึ่งปลายเพลาครั้งนี้มีความเสียหายก็คือเพลาร้าวนะครับ ปลายเพลาร้าว เราก็ตัดเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะ ตัดเปลี่ยนให้ใหม่ คือการซ่อมเปลี่ยนปลายเพลาให้ใหม่ ตัดแล้วก็มียัดไส้ในนะครับ ยัดไส้ในเข้าไปให้ใหม่เลยนะฮะ ก็เป็นเพลา L คันนี้ของลูกค้าก็มีดามมาบ้างแล้วนะครับ จุดที่ดามก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ดามมาเห็นไหม ดาม แต่ว่าเสื้อเพลาอ่ะแข็งแรงนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าสุดท้ายก็ปลายเพลาเสียหายนะครับ ปลายเพลาหักแล้วก็เสียหาย เดี๋ยวลูกค้าให้เปลี่ยนซีลด้วยนะครับ ซีลเดหมูตรงนี้รั่วนะครับ ซีลเดหมูรั่วก็เดี๋ยวเปลี่ยนซีลให้ โอเค เดี๋ยวขอดูนิดนึง นะครับ มันมีวิด เลอะนิดหน่อย เปลี่ยนซีลเดหมูให้ โอเค ลูกค้าเพิ่งมาแจ้งนะครับ เนี่ยตัดเปลี่ยนปลายเพลาให้ใหม่นะครับ ปลายเพลาถ้าตรงปลายเพลาเสียเนี่ยก็สามารถตัดเปลี่ยนได้นะครับ ตัดเปลี่ยนให้ได้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ตัวนี้เป็นหัวยาวเบรกเดิม เดี๋ยววางพรุ่งนี้นะครับ หัวยาวเบรกเดิม เป็น all new เดี๋ยวจะพาไปดูชิ้นส่วนที่เราตัดออกนะครับ ก็คือเป็นชิ้นนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวปรับแต่งใส่ เอ บี เอส ใส่เบรกมือเข้าไปเหมือนกันนะครับ เป็นเพลาลอยใส่เสื้อเพลา L ของลูกค้าเอามาให้เรา จัดการให้นี่ครับ ปลายเพลาจะเป็นแบบนี้ครับ เวลาปลายเพลาทนไม่ไหวจริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ทำให้เพลาร้าวเกิดรอยรั่วหักอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็น้ำมันจะไหลออกแล้วก็ลูกปืนไม่ตรงจะทำให้ลูกปืนแตกได้นะครับ เสื้อเพลาจะคดปลายเพลาบานนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็ ซ่อมให้ใหม่ นะครับปลายเพลาเสียเราก็สามารถซ่อมได้นะครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานะครับรับซ่อมเพลาลอยฮะรับติดตั้งเพลาลอยเป็นเพลาลอยเบรกเดิมเพลาลอยเบรก L นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยชนิดไหนก็บอกเราได้นะครับ โอเควันนี้เราก็มาอัปเดตกันช่วงเที่ยงกันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ คันนี้น่าจะน่าจะเสร็จครับนะฮะ ส่วนคันนั้นก็เดี๋ยวเย็นๆก็น่าจะเสร็จเช่นเดียวกันนะครับก็ขอบคุณลูกค้าด้วยวิ่งมาไกลมากครับคันโน้นฮะเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลไม่ต่ำนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวดูแลซ่อมให้ครับเกี่ยวกับเรื่องเพลาลอยนะครับ อันนี้ก็จะมีล้างอัดจระบี ให้เรียบร้อยนะครับ ล้างอัดจระบีมีลูกปืนใหม่สองลูกนะครับเพราะว่าลูกปืนฝั่งขวาเสียนะครับเนื่องจากมันสภาพไม่สวยเราแนะนำให้เปลี่ยนใหม่จะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตัดเปลี่ยนปลายเพลาไปแล้วปลายเพลามันดีแต่ลูกปืนไม่ดีขึ้นมาเดี๋ยว จะงานเข้าอีกนะครับเพราะฉะนั้น เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับลูกที่ไม่สวยจริงๆเราก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับโอเคอ่ะจะได้จบครับขอบคุณมากครับ